ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทีมธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปในการเช็คดวงความรักของคุณในเดือนเมษายนนะคะ วันนี้มาเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยนะคะ ก็เราจะมาแบ่งเดือนนี้นะคะ เราจะมาดูพลังงานของความรักกันเช็คอินกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ วันนี้แม่หมอโซจะใช้ไพ่ ของมี Oracle นะคะ ไพ่ของคนไทยนะคะเผอิญได้มาจากงานสัปดาห์หนังสือนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ รายงานตัวกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรกับ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะคะ คนมีคู่มีแฟนก็ได้นะคะไพ่ตกแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ หยิบมาเลยนะ ใบแรกนะคะ เพื่อนๆได้ที่พักใจนะคะ ที่พักใจไพ่สวยไหมคะ อันนี้จะเป็น เหมือนสไตล์อนิเมะนะคะ แล้วก็รักและผูกพัน รักและผูกพัน โอเคค่ะ รวมถึงผ่อนคลายว้าวนะคะ เพื่อนๆได้ไพ่จริงๆแล้วธีมไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะสำหรับ energy นะคะของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ได้ไพ่ในแนวของในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดเนี่ยแม่หมอโซก็จะบอกว่าในเดือนนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตกผลึกในเรื่องความรักนะคะ มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้รีบร้อนนะคะ ในส่วนตัวเนี่ย เมษสิงห์ธนูค่อนข้างมีความเหนื่อยกับหลายๆเรื่องนะคะ กับการต่อสู้ในชีวิต เป้าหมายชีวิตเรื่องหลายๆอย่างที่มันเข้ามาหาเราในช่วงนี้นะคะ ทำให้มุมมองความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการจริงๆแล้วเรายังมีความต้องการที่จะเจอใครสักคนหนึ่งนะ แต่เหมือนกับว่าเรา manifest เอาไว้ว่าถ้าคนนั้นจะเข้ามานะ เราก็จะอยากให้เขาเป็นที่พักใจของเรา เราไม่อยากจะต้องมาดีลกับดราม่าอะไรต่างๆแล้วนะคะ ซึ่งพลังงานของคุณในเรื่องความรักแม่หมอโซมองว่าค่อนข้างสบายๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสด นะคะ มันเหมือนกับว่าส่วนใหญ่แล้วคุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ผ่อนคลายแบบนี้ค่ะ ในหน้าไพ่นะคะ ผ่อนคลายในการ self-care ดูแลตัวเองนะคะ ถ้ามีเวลาคุณอยากจะ ให้กับตัวเองมากกว่านะ relax อะไรต่างๆนะคะ คุณและแม่หมอโซเห็นหลายๆคนเริ่มกลับมา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์ของเราอะหลายๆอย่างเนี่ยเราอาจจะมาจาก บางทีครอบครัว สิ่งที่เราเห็นเราเติบโตมามันก็เชฟมันก็หล่อหลอมในเรื่องมุมมองความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตคู่หรือครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาให้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นมากนัก ซึ่งก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่อย่างนี้มัน มันเป็นความหลากหลายของชีวิตของมนุษย์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ manifest ความตั้งใจเอาไว้ ก็เลยรู้สึกว่าพลังงานของคนโสดในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะสบายๆโอเค ไม่รีบร้อนแล้วคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของคู่หรือคนที่จะเข้ามา ซึ่งในการ manifest แล้วแม่หมอโซก็มองว่าเป็นเรื่องดีนะคะ คุณควรที่จะตั้ง คุณลักษณะ quality ของคนที่คุณอยากจะเจอเอาไว้นะคะ มันจะ beyond มันจะไม่ใช่เรื่องแค่ว่ารูปร่างหน้าตาหาเงินได้เท่าไหร่นะคะ แต่มันเป็นคุณลักษณะที่เขาจะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเรานะคะ อย่างเช่นว่า เขาสามารถที่จะเป็นคนที่เปิดใจแล้วก็สร้างความรักความผูกพันได้ คือไม่ใช่คนที่ปิดหรือไม่ใช่คนที่negative กับความรักนะคะ หรือว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจผ่อนคลาย ใครเป็นแบบนี้บ้างคะทีมเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าเป็นที่พักใจให้กับคุณบางทีคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆในเชิง หน้าที่การงานหรืออะไรชีวิตต่างๆเนี้ยค่ะ แต่ว่าคือคุณอาจจะไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคนคนนั้นมากขอให้เขาเป็นคนที่พักใจให้กับเรานะคะ ลอง manifest ดูสำหรับคนโสด เดี๋ยวอันนี้มาดูของคนโสดก่อนนะคะว่า ไพ่เขาเนี่ยจะบ่งบอกพลังงานความรักให้กับเราว่าอย่างไรนะคะ Ten of Cups Reverse ค่อนข้างเบื่อ เบื่อเบื่ออะไรอย่างนี้ป่ะ ไพ่คุณนี่ได้หัวกลับหมดเลยนะคะ ได้อันนี้ใช้ เอฟไพ่นี้ชื่ออะไรนะลูน่าลาแปงใช่ไหมคะแม่หมอโซก็ เพิ่งมีโอกาสได้มานะคะ โอเค คือได้ไพ่เป็น10ถ้วยหัวกลับนะคะ10ถ้วยหัวกลับ อันที่สองได้เป็น The Lovers The Lovers หัวกลับนะคะ อันที่สามเพื่อนๆได้เป็นสี่ไม้หัวกลับเหมือนกันนะคะสี่ไม้หัวกลับ แล้วก็อันที่ห้าก็ได้เป็น Two of Swords Reverse นะคะ โอเค พลังงานในเดือนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ต้องรีบนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะแม่หมอโซคิดว่าคุณมีหลายเรื่องให้ไปจัดการให้คิดอ่ะ มีหลายเรื่องให้จัดการให้คิดหลาย ๆ เรื่องนะคะ มันทำให้คุณแบบไม่ค่อยได้มีเวลา มาใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์มากนักนะ อันนี้ของคนโสดก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างจริงๆ มองว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนปิดตัวเองนิดนึงในช่วงนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง มันมีไพ่ The Lovers หัวกลับเนี่ยบางทีมันอาจจะมีคนที่คุณชอบ มีอาจจะมีคนที่คุณรู้สึกว่าเออ อันนี้แบบรู้สึกว่าโอเคใช้ได้นะคะ แต่ unfortunately นะคะ คือคนคนนี้ก็อาจจะบางทีเราอยู่แล้วเป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ว่างแล้วอะไม่ available แล้วนะคะ lovers นะคะบางทีเขาก็มีคู่มีแฟนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นความรู้สึกแบบคล้ายๆ กับว่าแอบปิ๊ง แอบปิ๊งแอบชอบอะไรไปอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้ อะไรจริงจังมากนักนะคะสำหรับคนโสดในไพ่ energy ในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาคุยกับคุณบนโลกออนไลน์ประมาณนี้นะคะ จริงๆแม่หมอโซมองว่า คุยขำๆอะไรไปได้นะคะ10ถ้วยหัวกลับนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะว่าจริงก็เป็นพวกคุยไปเรื่อยๆคุยไปทั่วนะคะคิดว่าเขายังไม่ได้ exclusive อะไรมากนักนะคะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะก็เลยเห็นว่าพลังงานของคนโสดในเดือนนี้เราเลยมองว่าจะโฟกัสกับเรื่องของตัวเองแล้วก็สถานการณ์ต่างๆในชีวิตที่คุณกำลังจะพยายามทำไปนะส่วนใหญ่คุณใช้เวลากับโลกออนไลน์เยอะเหมือนกันแต่แม่หมอโซมองว่า ส่วนใหญ่ใช้เวลากับการทำงานด้วยไหมคะกับการทำงานกับการเราจะต้องเรียนออนไลน์หรืออะไรต่างๆแบบเนี้ยนะคะก็เรียกได้ว่าของคนโสดอะยังไม่ค่อยเด่นนะคะทีนี้มาดูของคนที่มีคู่มีแฟนหรือว่ามีคนคุยบ้างนะคะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวดูพลังงานอันนี้เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวขอ Oracle สัก3ใบนะคะ Precious สิ่งที่มีค่าเวลาครอบครัวเอ๊ะไพ่ขึ้นธีมครอบครัวเยอะนะคะแล้วก็พัดผ้า separated นะคะ ได้ไพ่อันนี้ค่ะคือ สิ่งที่มีค่านะคะสิ่งที่มีค่าแล้วก็เป็นไพ่ของครอบครัวนะคะครอบครัวแล้วก็เป็นไพ่ของการ separated นะคะก็คือ เหมือนกับว่าการพัดพรากนะคะการแยกจากการพัดพรากนะคะ สำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะ ในเดือนนี้นะคะขอคนที่คือในลักษณะหน้าไพ่เนี่ยค่ะลองดูในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงนะคะบางคน เป็นลักษณะคนคบแล้วมันยังไม่ค่อยมีสถานะหรือเปล่านะคะเห็นว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการ engage กับคนที่เขา อาจจะมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วแบบนี้ไหมนะคะมันถึงจุดเวลาที่อาจจะต้องเลือกนะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนรักซ้อนอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะคือบางครั้งมันเหมือนทำให้เดือนนี้เรามองย้อนกลับไปแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่มันสำคัญจริงๆสำหรับเรานะคะแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เรามีหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของการมองหาหรือเป้าหมายในชีวิตคู่ของคุณไหมนะคะบางคนคือก็มองหา Family แบบนี้ นะคะมองหา ภาพของครอบครัวภาพของการใช้ชีวิตคู่ที่มันมีความสุขสิ่งที่มัน เป็นสิ่งที่ล้ำค่าในจิตใจของเรานะคะจริงๆน่าแปลกใจนะคะเพราะว่า ไพ่อันนี้เขาวาดเป็นแบบ เป็นเหมือนแผ่นดินถล่มใช่ไหมคะเราก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์ แผ่นดินไหวมาใครอยู่ในโซนที่ได้รับผลกระทบแม่หมอโซก็โดนเหมือนกันนะคะมันทำให้หรือเราเพิ่งผ่านเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมาแล้วมันทำให้เราเห็นว่าสิ่งอะไรที่มันเป็นคุณค่าสำหรับเราจริงๆนะคะมันทำให้เราได้สติมันทำให้เรากลับมามองว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วอะ การที่เรามาวนว่ายวนอยู่ใน วัฏจักรของความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างทุกข์ใจสำหรับเราเนี่ย มันมีคุณมันตอบโจทย์ชีวิตเราแล้วหรือยังนะคะเราเพิ่งผ่านเหตุการณ์ความเป็นความตายมานะคะเราเพิ่งมีการพลัดพรากมาบางคนอาจจะมีการพลัดพรากสูญเสียคนในครอบครัวไปแล้วก็ได้ไอเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะเหมือนแม่หมอโซเสียคุณแม่ไปอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นความตายที่มันเข้ามาเยี่ยมเยียนในชีวิตเรามันทำให้เรา enlighten มันทำให้เราตื่นรู้บางอย่างกลับมามองว่าอะไรที่มันสำคัญสำหรับจริงๆของเรานะคะแล้วก็อะไรที่มันให้ความสุขกับเรานะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอาจจะมีโจทย์ หรือคนที่อยู่ในสัมพันธ์ความสัมพันธ์หรือมีชีวิตคู่อย่างเงี้ยมันอาจจะมีโจทย์แบบนี้นะคะว่าอะไรที่เราให้คุณค่าจริงๆในเดือนนี้นะคะในเดือนนี้พลังงานคุณเป็นสิ่งที่เรา สิ่งที่มันเป็นพลังงานขึ้นมาดังนี้นะคะเดี๋ยวดูไพ่ทาโร่ให้กับคุณนิดนึงนะคะมีไพ่ Justice มีไพ่ Hangman มันก็เป็นไพ่สูญเสียนะมีไพ่ The Fool แล้วก็มีไพ่ Magician นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆได้ไพ่เป็น Justice แบบนี้นะคะ Justice แล้วก็เป็น Hangman Hangman แล้วก็ The Fool มันเป็นไพ่ กระต่ายในการเริ่มต้นใหม่นะคะ Magician ว้าวนะคะ สำหรับคนที่มี relationship หรืออาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นในเรื่องของครอบครัวที่มันต้องมีการตัดสินใจอะค่ะในหน้าไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่า เดือนนี้จะมีการตัดสินใจได้นะคะมีการตัดสินใจอาจจะเป็นเรื่องของทางกฎหมายอะไรแบบนี้เข้ามาคุณอาจจะต้องมีการคุยกันว่าเอ๊ะเรื่องต่างๆเราจะจัดการกันยังไงนะคะหลายคู่หลายคนนะคะอาจจะเหมือนกับว่าตกลงคุยกันว่าโอเคเราจะไปเริ่มต้นใหม่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะคือมันติดไพ่พลังงานนี้อยู่ไง Hangman เห็นน้องกระต่ายห้อยหัวไหมคะ Hangman แปลว่า มันแปลได้หลายอย่าง อันแรกคือแปลว่าก็ การสูญเสียนะคะ มันก็คือในบริบทของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็คือการแยกกันนะคะ การตัดสินใจมีการคุยกันเห็นไพ่ว่าคุณมีการคุยกันแยกกันเพื่อที่จะต่างคนต่างไป ให้เวลากับสิ่งที่เราให้คุณค่ากันจริงๆนะคะ มันก็อาจจะเป็นการ break up การเลิกกันที่ มันมีการคุยกันด้วยเหตุผลนะ อันที่หนึ่ง อันที่สองบางคนอาจจะต้องมีการคุยกันในเรื่องของทางกฎหมายก็ได้นะคะ การคุยกันว่า เอ๊ะ เราจะแยก เราจะจัดแจงอะไรอย่างไรนะคะ ทีนี้แล้วทีนี้ถามว่า เอ๊ะ ไพ่ต่างๆเหล่านี้มันต้องแปลว่าเลิกกันไหมนะคะ คือแม่หมอโซมองว่าในบางคนบางคู่นะคะ ก็สามารถที่จะมีการพูดคุยแล้วก็ปรับตัวกันได้นะคะ แต่การปรับตัวของคุณน่ะ มันต้องดูว่า มันต้องดูว่ามันเป็นการปรับตัวที่ด้วยความเข้าใจด้วยการไม่ฝืนเกินไปไหมเพราะว่าแฮงแมนเนี่ยจะบอกว่า คือต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่นะคะมันต้องยอมกันมันต้องยอมมันต้องแบบว่าเฮ้ยเจอกันตรงกลางครึ่งหนึ่งคุณไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวคุณเองได้ตลอดได้ 100% เพราะเรากำลังพูดถึงชีวิตคู่บางคนเลือกที่จะรู้สึกว่าเอ้ยเรา compromise ไม่ได้เพราะว่ามันเกินไปมันล้ำเส้นความเป็นความสุขส่วนตัวของเราบางคนก็เลือกที่จะแยกจากนะคะแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็ถ้าเลือกสิ่งที่ให้คุณค่าให้ที่คุณ precious เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราให้คุณค่านะคะก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็เราเลือกครอบครัวแบบนี้ก็เลยมองว่ามันเป็นทางเลือกสองทางแบบนี้นะคะในทางไหนอ่ะมันต้องมีความพยายามทั้งนั้นนะคะอันแรกคือถ้าเลือกที่จะอยู่เนี่ยต้องมีความพยายามเยอะเลยเพราะว่า มันต้องใช้ ต้องละทิ้งความเป็นตัวเองเยอะนะคะอันที่สองคือถ้าคุณแยกย้ายนะคะแยกย้ายมันก็จะเป็นการคุยแล้วก็แน่นอนไพ่แฮงแมนเป็นไพ่สูญเสียเป็นไพ่ที่คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการทำใจโอเคนะคะแต่ก็มองว่าสำหรับ ทีมเมษสิงห์ธนูนะคะมันเป็นเดือนที่แม่หมอโซค่อนข้างมองว่าเราค่อนข้างมีความมั่นคงในจิตใจนะมีความมั่นคงในจิตใจมีความรู้สึกว่าเราเริ่มเคลียร์เราเริ่มชัดแล้วว่าสิ่งไหนที่มันมีคุณค่านะคะทั้งคนโสดคนมีแฟนนะคะสิ่งไหนที่จะมีคุณค่าสิ่งไหนที่คุณต้องการจริงๆในเรื่องความสัมพันธ์นะคะก็เป็นการเช็คพลังงานให้กับเพื่อนๆในเดือนนี้นะคะใครชอบสไตล์นี้เดี๋ยวมาคอมเมนต์มาเคลมนิดนึงว่าคุณเป็นคนราศีอะไรในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ขออวยพรให้ทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบานแล้วก็หาสิ่งที่คุณต้องการเจอ หาสิ่งที่คุณต้องการเจออย่างแท้จริงนะคะโชคดีค่ะ